สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆ คนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ5/1 5/2 หรือ ILP นะครับ วันนี้มาเจอครูต้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในหมวดหมู่วิชาของคณิตศาสตร์นะครับ จบไป 1 บทแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นในบทที่ 2 ในหน่วยที่2นะครับ ก็คือเรื่องของ ทศนิยมอย่าเพิ่งเบื่อนะ และเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากนะครับทำไมครูต้นถึงบอกว่าใกล้ตัวนักเรียนมาก นักเรียนซื้อของ สินค้าบางตัวนะครับ จะเป็นทศนิยม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไปตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ร้านค้าบางร้านเนี่ยอย่างที่ครูต้นบอกเขาจะตั้งราคาจะมีจุดทศนิยมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 25 สตางค์50 สตางค์หรือ 75 สตางค์นะครับ ก็ล้วนสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ ดังนั้นทศนิยมจึงมีความจำเป็นในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์นะครับ ดังนั้นเราจะมาเรียนให้รู้นะครับ ในหน่วยของป .4 นักเรียนได้เรียนแล้วนะครับ ในหน่วยของป .4 นักเรียนได้เรียนแล้วในเบื้องต้น ในส่วนของป .5 เนี่ยจะเพิ่มความสัมพันธ์ของ ทศนิยมลงไปอีกนะครับ ในหน่วยที่แล้วเราเรียนเรื่องของเศษส่วน ในหน่วยนี้เราเรียนในเรื่องของทศนิยม ดังนั้นเราจะเอา2หน่วยมารวมกันนะครับ เพราะว่า2หมวดหมู่นี้นะครับ มีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันนะอ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เรื่องแรกครับก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ครูต้นบอกแล้วว่ามันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันนะครับ เศษส่วนก็เป็นเหมือนเงาของทศนิยม ทศนิยมก็เปรียบเสมือนเป็นเงาของเศษส่วนนั่นเองนะครับเรามาเริ่มดูในหนังสือเรียนก่อน นักเรียนมีหนังสือเรียนนะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วยนะครับ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 47 นะครับ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 47 โอเคยัง เขาบอกว่าการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม การเขียนเศษส่วนคือเรื่องที่เราเรียนคราวที่แล้ว ให้อยู่ในรูปของทศนิยมเขาบอกว่า เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เศษส่วนมีส่วน ตัวส่วนคือตัวบนหรือตัวล่าง ตัวล่าง ตัวบนเขาเรียกตัวเศษนะ ตัวส่วนคือตัวล่างนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เศษส่วนมีตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพัน สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยหรือเป็นพัน สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ อ่ะเป็นแบบไหนดู ถ้าเศษส่วนที่มีส่วนเป็น10มีส่วนเป็น10 ให้เขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งดูตัวอย่าง3ส่วน10เห็นไหมครับเศษคือ3ส่วนคือ10มีส่วนเป็น10แล้วสามารถเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเขียนอย่างไรล่ะมีตัวเลขกี่ตัวนักเรียนนับมาอันนี้1ตำแหน่งใช่ไหมนักเรียนก็นับ3มา1ตัวแล้วเดินหน้าแล้วใส่จุดแล้วเติม0เห็นไหมครับ จาก3ส่วน10ก็มีค่าเป็น 0.3 0.3 ฟังตอนที่ครูต้นอ่านด้วยนะครับเพราะว่ามันจะอ่านไม่เหมือนกัน เศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อย เศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อย เขียนเป็นทศนิยมได้2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง หมายความว่ายังไงหมายความว่ามีเลขหลังจุดทศนิยม2ตัว ดูตัวอย่าง เศษ57ส่วน100เศษ57ส่วน100ตัวส่วนเป็นอะไรครับ เป็น100ดังนั้นตัวเศษก็คือ57นับไปกี่ตำแหน่งนับจาก7มา2ตัวนะนับ7เป็นตัวที่1นับ5เป็นตัวที่2แล้วใส่จุดและเติม0ข้างหน้า ก็จะกลายเป็น0 จุดนักเรียนฟังดีๆนะ 0.57 ไม่ใช่57นะ 0.57 อ่านเรียงตัวอ่านเรียง ตัว แล้วถ้ามีส่วนเป็น 1,000 ล่ะ ถ้ามีส่วนเป็น 1,000 จะเขียนเป็นทศนิยมได้3ตำแหน่ง จะเขียนเป็นทศนิยมได้3ตำแหน่ง ดูตัวอย่าง645ส่วนด้วย 1,000 645ส่วนด้วย 1,000 1,000ทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งเวลานับจากหลักหน่วยมานับจาก5เป็นตัวที่1นับจาก4เป็นตัวที่2นับจาก6เป็นตัวที่3เมื่อครบ3ตำแหน่งแล้วใส่จุดทันทีและเติม0ข้างหน้า ใส่จุดทันทีและเติม0ข้างหน้าก็เลยได้ 0.645 0.645 เน้นย้ำเสมอการอ่านต้องอ่านเรียงตัว โอเคนะ มาดูถ้าเป็นจำนวนคละล่ะ จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน10จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน10จำไว้นะครับจำนวนเต็มเท่าไหร่ตัวนั้นคือเลขข้างหน้าจุด จำนวนเต็มเท่าไหร่ตัวเลขนั้นคือเลขข้างหน้าจุด จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน10เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 3.3 จำนวนเต็ม14เศษ57ส่วน100จำนวนเต็ม14เศษ57ส่วน100หมายความว่า จำนวนเต็มเท่าไหร่ครับ14คือเลขข้างหน้าจุดเห็นไหม 14.57 เวลาอ่านฟังครูต้นนะ 14.57 ข้างหน้าอ่านปกติข้างหลังอ่านเรียงตัวโอเคนะ มาดูตัวต่อไป จำนวนเต็ม81เศษ645ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 81.645 81.645 เรียนพอทำได้ไหมครับถ้ามีส่วนเป็น10ทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่ง ถ้ามีส่วนเป็น100ทศนิยม2ตำแหน่ง ถ้ามีส่วนเป็นพันทศนิยม3ตำแหน่ง หมายความว่าเลขหลังจุดเลขหลังจุดมี1ตัว2ตัวหรือ3ตัวโอเคนะให้ดูที่100ให้ดูที่10ให้ดูที่พันนะครับ แล้วถ้าเขาให้มาแบบนี้ล่ะ เขียนส่วนที่ระบายสีให้อยู่ในรูปเศษส่วนและทศนิยมอันนี้อยู่ที่หน้าที่18 48นักเรียนทำไปพร้อมๆครูต้นเลยนักเรียนทำไปพร้อมๆครูต้นเลยนะครับ เขาบอกว่าให้เขียนส่วนที่ระบายสีอยู่ในรูปเศษส่วนก่อนทำเศษส่วนก่อนนะอย่าเพิ่งทำทศนิยม ข้อที่1ระบายสีกี่ช่อง5ช่องจากทั้งหมดกี่ช่อง10ช่องแล้วเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่ายังไงข้างบนคือส่วนที่ระบายสีข้างล่างคือช่องทั้งหมด ระบายสีเท่าไหร่5ดังนั้นข้างบนเขียนเศษ5ข้างล่างมีช่องทั้งหมดเท่าไหร่10ดังนั้นเขียนส่วนข้างล่างเป็น10เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ5ส่วน10โอเคนะ ทีนี้เศษ5ส่วน10ส่วนเป็น10แล้วเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ครับ 0.5 เขียนลงไปเขียนลงไปที่ว่างเลยนะครับ มาดูช่องที่2ข้อที่2ครูต้นบอกก่อนว่าช่องนี้มี100ช่อง มี100ช่อง ระบายสีเท่าไหร่ครูต้นให้เวลานักเรียนนับ ระบายสีฟ้าเท่าไหร่ครับ 33 ช่องถูกต้องดังนั้นเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ33ส่วน100เศษ33ส่วน100เป็นส่วน100แล้วเขียนเป็นทศนิยมได้ไหม ได้ไหม ได้ก็คือ 0.33 0.33 ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะต่อไปข้อที่3ข้อที่3ข้อที่4เนี่ยคุณต้นบอกเลยว่าถ้าเป็นปึกแบบนี้นี่ ปึกละพัน ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นปึกละพัน ปึกละพันทีนี้นักเรียนนับดีๆนับช่องดีๆนะครับนับช่องดีๆคุณต้นให้เวลาเรียนนับข้อที่3ก่อน แถวแรก10 20 30 40 50 50เท่าไหร่ครับ50แล้วบวกอีก4ช่องเป็น54 54ส่วนอะไร54ส่วน 1,000 54ส่วน 1,000 ทีนี้ เขียนเป็นทศนิยมได้ว่าส่วน 1,000 ต้องมีกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งแต่54เนี่ยมันมีตัวเลขแค่กี่ตัว2ตัว เมื่อมันไม่พอ มันจะเป็น54ใช่ไหมลูกหนูต้องเติม0ให้กับตัวหน้า เติม0ให้กับตัวหน้า แล้วค่อยใส่จุดแล้วเติม0ฟังอีกรอบนะหนูมีแค่54มันไม่พอ3ตำแหน่งใช่ไหมลูกดังนั้นหนูต้องเติมตัวข้างหน้าเนี่ยให้เป็นเลข0ครบ3ตำแหน่งแล้วใส่จุดแล้วค่อยใส่0ตัวหน้า ก็จะกลายเป็น 0.054 0.054 แต่ตอนเขียนเป็นเศษส่วนหนูเขียน54ส่วนพันเลย ตรงนี้ ต้องเข้าใจนะต้องทำความเข้าใจตรงนี้อ่ะ ต่อไปข้อที่4ระบายเต็มแบบนี้ลูกถ้าระบายเต็มแบบนี้ ถ้าระบายเต็มแบบนี้ แปลว่ามันมีระบายเต็มกี่ช่องใหญ่โลก1ช่องใหญ่ มาดูช่องย่อย มาดูช่องย่อยอันนี้แปลว่าจำนวนเต็ม1แล้วนะข้อที่4นี่ ช่องย่อยระบายสีเท่าไหร่10 20 20 6ดังนั้นเป็นจำนวนเต็ม1เศษ26ส่วน 1,000 จำนวนเต็ม1เศษ26ส่วน 1,000 ครูต้นบอกแล้ว จำนวนเต็มเท่าไหร่เอาไปใส่หน้าจุดทศนิยมดังนั้นเขียนไปได้ว่า1จุด ทีนี้26 26มีเลขกี่ตัว2ตัว26แต่ถ้าส่วนพันต้องเป็นเลข3ตัวข้างหน้าต้องเติมอะไร ข้างหน้าต้องเติม0พิเศษใช่ไหมแล้วใส่จุด มันมี1อยู่แล้ว กลายเป็น 1.026 1.026 ทันไหม ทันไหมครับ ฝึกนะ ต่อไปนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขมาแบบนี้ง่ายเลย ง่ายเลย ฝึกคิดจากโจทย์ที่กำหนด นักเรียนเปิดเจอหน้านี้ไหม นักเรียนเปิดเจอหน้านี้ไหมนักเรียนเขียนไว้ก่อนว่า งานที่หนึ่ง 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 เขียนหรือยังครับ ต่อไป งานที่สอง งานที่สองนักเรียนเปิดเจอไหมเอ่ยอยู่ใกล้ๆกัน เปิดเจอไหมเอ่ยอยู่ใกล้ๆกัน ยังไม่หมด นี่ อันนี้คือหา ค่าของตัวไม่ทราบค่า อันนี้จะอยู่ในเรื่องของเศษส่วน อันนี้จะเป็นการทบทวนในเรื่องของเศษส่วน ดูหน้านี้ไว้ก่อนนะดูหน้านี้ไว้ก่อนนะ ตรงนี้เกี่ยวข้องยังไงตรงนี้เกี่ยวข้องยังไง เศษ1ส่วน5เท่ากับ a ส่วน10เขาอยากรู้ว่า a คือเท่าไหร่ แล้วจาก5ดีกลายมาเป็น10ได้อย่างไร ใช้การอะไรครับ ใช้การคูณเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช้การคูณเข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรที่คูณกับ5แล้วได้10อะไรที่คูณกับ5แล้วได้10 2ดังนั้น2ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ดังนั้น1ก็ต้องคูณด้วยอะไรเหมือนกันครับ คูณด้วย2 1คูณ2เท่ากับ2ดังนั้น a จะมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเป็น2 5คูณ2เป็น10เขาใส่คำตอบมาแล้วดังนั้นอะไรที่ยังไม่ได้ใส่2ดังนั้น a มีค่าเท่าไหร่ลูก2หนูเขียนลงไปได้เลย หนูเขียนลงไปได้เลย ดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2 1ส่วน2เท่ากับ b ส่วน10 2ไปคูณอะไรถึงได้10 2คูณอะไรครับ ดังนั้นก็ต้อง5ทั้งเศษและส่วน5ทั้งเศษและ ส่วน ดังนั้น1คูณ5เท่ากับ5ดังนั้นเปลี่ยนจาก b เป็นอะไรครับ5 2คูณ5เป็น10เขาใส่คำตอบให้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับดูตัวอย่างข้อที่3ข้อที่3น่าสนใจ3ส่วน4เท่ากับ4ส่วน100เอ๊4คูณอะไรถึงได้100 4คูณกับอะไรถึงได้100 4คูณ25ใช่ไหมครับดังนั้น25ก็ต้องไปคูณอะไรด้วยเหมือนกันคูณ3ดังนั้น3คูณกับ25เท่ากับ75ดังนั้น4ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ลูก75พอทำได้ไหม พอทำได้ไหม ข้อที่เหลือครูต้นให้หนูทำเองได้ไหม ได้ไหมใช้การอะไรเข้ามาช่วยใช้การคูณเศษส่วนเข้ามาช่วย ทำในกระดาษทดแล้วเติมคำตอบลงไปได้เลยนะทำในกระดาษทดแล้วเติมคำตอบลงไปในหนังสือเลย โอเคไหม โอเคไหม3งานแล้ว3งานแล้วนะ ต่อ อันนี้ ดูเหมือนจะยาก แต่ไม่ยาก แต่ไม่ยาก มันจะเกี่ยวโยงมากับหน้านี้แหละลูกหน้านี้เขาตอบเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับแต่หน้านี้นอกจากเศษส่วนแล้วต้องเขียนเป็นทศนิยมด้วย นอกจากเขียนเป็นเศษส่วนได้แล้วต้องเขียนเป็นทศนิยมได้ด้วย ส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งส่วน100ทศนิยม2ตำแหน่งส่วนพันทศนิยม3ตำแหน่ง มีตัวอย่างให้ดู มีตัวอย่างให้ดู อันนี้ทำลงในไหนทำลงในสมุดโอ้โหเยอะมาก เยอะมาก เอาละแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้ ดังนั้นวันนี้มีงานทั้งหมด4งาน ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนเข้ามาช่วยใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนเข้ามาช่วยครูต้นขออนุญาตทบทวนงานอีกรอบนึง งานที่1งานที่2งานที่3เขียนลงไปในหนังสือเลยนะ ทั้ง3งานเขียนลงไปในหนังสือเลย งานที่4เขียนลงในสมุด งานที่4เขียนลงในสมุด โอเค มีปัญหาปรึกษาครูต้นได้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ 0909584864 หรือจะทักไลน์มาสอบถามได้นะครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่อาจจะยังสับสนหรือเวลาที่สอนการบ้านน้องนะครับ มีข้อสงสัยสามารถทักไลน์มาสอบถามครูต้นได้นะครับ สุดท้ายนี้นะ ตั้งใจทำงานนะครับ เจอกันในครั้งต่อไปนะ วันนี้พอแค่นี้ครับ อย่าลืมทำงานด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย